ปัญหาของเชลซีไม่ได้อยู่ที่ระบบการเล่นแต่ปัญหาอยู่ที่ตัวผู้เล่น นั่งชมเกมที่เชลซีทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมอย่างเลสบูซัลบวกไป1-1 ก็เห็นปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ เห็นนะถึงเกมที่โอ้โหต้องยอมรับตรง ๆ ว่าผู้เล่นแต่ละคนนี่เล่นได้แบบต่ำกว่ามาตรฐานในหลาย ๆ ตำแหน่งมาก ๆ นะครับ เรามาคุยเกมคู่นี้กันนะครับ หลังจากที่ เปลี่ยนแปลงจากโทมัสทูเคิลมาเป็นเกรแฮมพอตเตอร์แน่นอนนะครับ การออกสตาร์ทในเกมนัดแรกในบ้านของเกรแฮมพอตเตอร์ทุกคนก็ต้องคาดหวังนะครับว่าเกรแฮมพอตเตอร์จะสามารถเริ่มต้นได้ดียิ่งมาเจอกับทีมอย่างเรดบูลซัลบวร์กที่ดีกรีโอเคว่าตามตรงก็เป็นรองเชลซีเยอะก็หวังถึงชัยชนะแน่นอนนะครับ แต่ทว่าการเริ่มต้นได้แค่ 1 คะแนนก็เป็นปัญหาที่โอ้โหหลายๆคนผิดหวังแน่นอนนะครับ เกมนี้การจัดตัวของเกรแฮมพอตเตอร์ถ้าใครได้ดูจากรายชื่อที่ส่งมาในตอนแรก ทุกคนคงคิดเหมือนกันว่าเกมนี้เชลซีเล่นหลัง 4 แน่ๆแหละ เพราะว่ามีผู้เล่นอย่างคูคูเรย่ามีผู้เล่นอย่างอัสปิลิกวยตาเตียโกซิวาลิเจมส์แต่ที่ไหนได้ครับ พอไปลงสนามจริงๆแล้วเชลซีเล่นหลัง 3 นะครับ ก็คือคล้ายๆกับไบรตันในการคุมทีมที่เกรแฮมพอตเตอร์เคยทำนั่นแหละ เพราะว่าหลัง 3 ของไบรตันเนี่ยวิงแบ็กฝั่งซ้ายของพวกเขาเนี่ยคือตัวรุกแบบตัวรุกธรรมชาติ ตัวรุกจ๋าๆ อย่างเลโดทอสซาเลยนะครับ โมเดลนั้นถูกเอามาใช้กับเชลซีวิงแบ็กฝั่งซ้ายเมื่อวานนี้เนี่ยขยับมาเป็นลาฮีมสเตอร์ลิงคันที่3เซนเตอร์เนี่ยตัวฝั่งซ้ายที่ทำงานร่วมกับลาฮีมสเตอร์ลิงคือมาร์คคูคูเรยาคนที่เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยคุ้นเคยแล้วก็เคยร่วมงานกันมาตลอดที่ไบรตันอยู่แล้ว ดังนั้นวิธีการก็ถือว่าทางแบงค์เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนี่เคลียร์ยังไงเข้าใจแน่นอน แม้ว่า ตัววิงแบ็กอาจจะไม่ใช่เป็นผู้เล่นที่ถนัดเกมรับมากนักอย่างลาฮีมสเตอร์ลิงก็ตาม ส่วนที่เหลือก็คล้ายๆแบบเดิมครับเตียโกซิลวาอัสปิลิกวยตาลีเจมส์เล่นทางวิงแบ็กฝั่งขวา คราวนี้ตรงกลางเนี่ยปกติเชลซีที่เราเห็นในยุคของโทมัสทูเคิลมักจะเล่นกลางคู่นะครับ แต่เมื่อวานนี้เล่นกลาง 3 คนก็คือให้จอร์จิโยเล่นกลางรับเป็นตัวปักอยู่หน้าลายเลย แล้วก็มีตัวที่เป็นขับเคลื่อนเหมือนเป็นตัวเบอร์ 8 อีก 2 คน นั่นก็คือเมสันเมาส์ที่เล่นทางขวา แล้วก็ทางฝั่งซ้ายนั่นก็ เป็นทางด้านของมาเตโอโควาซิชเล่นเป็น 3 ประสานตัวตรงกลางนะครับ ในขณะที่กองหน้าเหมือนเป็นกึ่งๆหน้าคู่เลยครับไคฮาแวร์ตเล่นอยู่หลังกองหน้าตัวเป้าอย่าง เปียร์บริกโอบาเมยังดังนั้นในเรื่องของแผนการเล่นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมาดูกันสักเล็กน้อยก็คือว่าการจับเอาลาฮิมเซอร์ลิงมาเล่นทางวิงแบ็กฝั่งซ้าย เมื่อวานที่เราเห็นภาพก็คือชัดเจนว่าเซอร์ลิงเองก็เป็นวิงแบ็กที่รับผิดชอบในเกมรุกไปเต็มๆถามว่าด้วยความที่เจอกับทีมอย่างเลสบูซาบวกที่ เชลซีดูแล้วพวกเขามีโอกาสที่จะบดเข้าใส่มีโอกาสที่จะครองบอลและบุกมากกว่าอยู่แล้วดังนั้นแบ็กสองฝั่งก็จะถูกปักขึ้นในแนวลึกตัวบนเลยนะครับในการเล่นเกมรุกเชลซีในหลายจังหวะเนี่ย บางครั้งเนี่ยอาจจะปรับไปถึงขั้นว่าให้ติอาโก้ซิลวายืนห้อยเป็นคนสุดท้ายคนเดียวแล้วก็ คูคูเรย่ากับ อัสปิลิกเวต้าเนี่ยเดินมาเล่น คู่กับเล่นร่วมกันกับจอร์จินโญ่เป็น3คนยืนอยู่ ข้างหน้าของติอาโก้ซิลวาส่วนตัวรุกด้านบนเนี่ยก็ขยับเดินขึ้นไปในลายบนหมดนะครับก็คือมีตัวเซตบอลให้3คนอยู่ละคูคูเรย่าจอร์จินโญ่แล้วก็อัสปิลิกเวต้าแบ็กสองฝั่งขึ้นไปติดริมเส้นมีเมสันเมาส์มีโควาซิสคอยทำเกมแล้วก็ข้างหน้าทั้งฮาแวร์ตทั้งโอบาเมยังคอยที่จะทำเกมรุกอยู่ส่วนเกมรับก็มีบางจังหวะที่ ทั้งเจมส์แล้วก็ เซอร์ลิงก็ถอยลงมาเล่นในระบบหลัง3ตัวแล้วก็มีวิงแบ็กที่คอยลงมาเล่นเกมรับแต่ก็ ทำไม่บ่อยเพราะว่าเชลซีเองก็ส่วนใหญ่เป็นทีมที่เปิดเกมรุกเข้าใส่เรดบูลซัลบวร์กมากกว่าอยู่แล้วดังนั้นก็ถือว่า เรื่องของระบบเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่โทมัสทูเคิลพยายามเปลี่ยนระบบหลายต่อหลายครั้งเราก็เห็นแล้วว่าเชลซีของทูเคิลเนี่ยเปลี่ยนเยอะมาก เปลี่ยนวิธีการในแต่ละเกมเปลี่ยนแผนนู่นนี่แต่ว่าฟอร์มมันก็ยังไม่สม่ำเสมอพอมาถึงเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยพอวิธีการเราเห็นแล้วมันก็แบบเดิมที่พอตเตอร์เคยทำกับไบรตันนั่นแหละยิ่งคุณภาพของผู้เล่นถ้าดูชื่อชั้นแล้วเนี่ยดีกว่าผู้เล่นที่ไบรตันมีอยู่ด้วยซ้ำไปแต่ไฉนเลยเกมแรกถึงทำได้เพียงแค่ คะแนนเดียวในการประเดิมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าเราดูรูปเกมนะครับเชลซีตอนแรกแล้วเนี่ยครึ่งเวลาแรกโอกาสยิงเข้ากรอบไม่มีเลยนะครับโอเคแหละมาได้ความผิดพลาดของแนวรับของเรดบูลซัลบวร์กแล้วก็เป็นประตูที่ทำให้เซอร์ลิงยิงเข้าไป เกมสวนกลับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเสียประตูของเชลซีทำเกมรุกกันอยู่ดีๆแท้ๆผู้เล่นอย่างคูคูเรย่าผู้เล่นอย่างเซอร์ลิงขึ้นไปเล่นเกมรุกแต่ว่าสุดท้ายโดนโต้กลับมาได้แล้วก็ต้องชมว่า เรดบูลซัลบวร์กเองเขาก็พอมีเป็นทีมที่พอมีของอยู่บ้างดังนั้นถ้าเกิดคุณไล่เรียกว่าผู้เล่นคุณโดนสวนกลับแล้วจังหวะมันยืนกันผิดระเบียบหน่อยแถมมีความผิดพลาดในการเข้าสกัด1ต่อ1อย่างจังหวะของ เตียโก้ซิลวาแบบนี้มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูเสียประตูได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรดบูลซัลบวร์กก็มีของที่ถ้าคุณพลาดคุณก็โดนลงโทษ นี่คือสิ่งที่ผมมองเลยว่าระบบไม่ใช่ปัญหานะครับแต่เชลซีปัญหาตอนนี้คือปัญหาอยู่ที่ตัวผู้เล่นผู้เล่นหลายๆคน ชื่อชั้นดีเคยอยู่ในฟอร์มที่ดีแต่ว่าเล่นไม่ดี คนที่ผมยกตัวอย่างได้คนแรกเลยก็คือ ผู้เล่นอย่างไคฮาแวร์ตถ้ามองตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ไคฮาแวร์ตเล่นกับเชลซีเมื่อคืนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตำแหน่งที่ไคฮาแวร์ตถนัดที่สุดละการยืนอยู่หลัง กองหน้าตัวเป้ามีอิสระในการเล่น แบบนี้คือตำแหน่งที่แจ้งเกิดของไคฮาแวร์ตกับเลเวอร์คูเซ่นเลย คุณพุ่งขึ้นไปทำประตูก็ได้ คุณมีความสามารถดีทักษะดีในการพยายามเชื่อมเกมก็ได้ แล้วเมื่อวานฮาแวร์ตก็พยายามที่จะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ฮาแวร์ตทำได้เนี่ยคือเสียบอลเยอะมาก เป็นการเสียบอลลูกที่ง่ายๆด้วยถ้าคุณเล่นเกมรุกแล้วคุณเสียบอลในจังหวะที่ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลเขาเรียกว่าจังหวะที่เสี่ยงในการเข้าทำจังหวะได้เสีย โอเคไม่มีใครว่า แต่เชลซีเสียเมื่อวานเป็นเสียในจังหวะสร้างเกมรุกธรรมดา จ่ายบอลให้กันง่ายๆ ผิดพลาดกันเองฮาแวร์ตเอยโควาซิชเอยเสียบอลเมื่อวานคนละ16 ครั้งแบบนี้ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในทีมแบบเชลซีไหนจะรวมอย่างผู้เล่นอย่างเมสันเมาท์ก็อยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีโอบาเมยางเองก็ถือว่า สภาพร่างกายก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยแถมการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมก็ยังไม่ดีมากเท่าที่ควรลาฮีมเซอร์ลิงก็รู้กันอยู่แล้วนะครับก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะถ้ามองในจุดสูงสุดของเซอร์ลิงก็ drop ลงมาพอสมควรดังนั้นเชลซีตอนนี้ถ้าเราไล่ดูจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าปัญหาของตัวผู้เล่นมันคือปัญหาสำคัญมากๆทูเคิลพยายามปรับพยายามแก้พยายามลองนู่นลองนี่ไม่สำเร็จการเปลี่ยนโค้ชโอเคแหละถ้ามองถึงเรื่องของจิตใจการเปลี่ยนโค้ชการสร้างบรรยากาศต่างๆให้มันใหม่ขึ้นมันคือเรื่องที่ทำได้แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่สิ่งที่เกรแฮมพอตเตอร์เจอในเกมแรกเราเห็นเลยว่าทุกอย่างมันยังไม่เปลี่ยนไปเชลซีโชคดีครับที่หลังจากนี้ไปเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ไม่ต้องเล่นแล้วก็มีฟีฟ่าเดย์รออยู่ดังนั้นพวกเขาจะกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็นู่นเลยข้ามไปเดือนหน้าเลย เวลาเกือบๆจะ 16-17 วันที่เชลซีได้พักเนี่ยโอเคผู้เล่นบางคนอาจจะไปรับใช้ชาติอาจจะได้อยู่ในบรรยากาศที่เปลี่ยนไปแต่พอกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยผมชอบสิ่งที่โทมัสทูเคิลพูดก่อนเกมนี้มีการ พูดออกมาว่าเขาจะคุยกับผู้เล่นเชลซีแบบรายบุคคลนะครับนั่งคุยกันส่วนตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วใครต้องการอะไรที่จะทำให้ทุกอย่างมันปรับมาอยู่ในมาตรฐานที่ดีขึ้นได้ผมว่านี่คือสิ่งที่มันอาจจะเป็นโอกาสครั้งถามว่า คงไม่ใช่โอกาสครั้งท้ายๆ ของเกรแฮมพอตเตอร์หรอกแต่มันจะเป็นโอกาสครั้งท้ายๆของผู้เล่นหลายๆคนที่จะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองแล้ว กุนซือนั่งคุยกับคุณมีเวลาพักให้คุณแบบเต็มๆแล้วคุณจะได้ มีโอกาสในการเรียกฟอร์มกลับมาถ้ายังไม่ได้อีกโอ้โหผมว่าก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับอนาคตของเชลซีอยู่ที่ช่วงเวลาในการเบรกนี้แหละว่าจะเรียกฟอร์มการเล่นเรียกสติเรียกสมาธิของผู้เล่นกลับมาได้หรือเปล่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีแค่คะแนนเดียวแต่จากแชมป์กลุ่มอย่างมิลานมีแค่4แต้มทุกอย่างยังเกิดขึ้นได้ยังไม่ห่างเลยส่วนพรีเมียร์ลีกยังหนทางอีกยาวไกลยังสามารถที่จะไปลุ้นกับโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เชลซีหวังเอาไว้ได้อยู่ดังนั้นผมว่านี่คือการทำงานที่ เป็นเรื่องนอกสนามเป็นเรื่องที่เกรแฮมพอตเตอร์ที่เราเห็นแล้วว่าในสนามเขายอดเยี่ยมแค่ไหนแต่นอกสนามไม่มีใครรู้นี่คือบทพิสูจน์บททดสอบที่ ต้องใช้คำว่าหนักหนามากๆของเกรแฮมพอตเตอร์ที่ใช้ว่าหนักหนาเพราะว่าทูเคิลก่อนหน้านี้ยังดูทำไม่ค่อยได้เลยกับผู้เล่นหลายๆคนที่ ผ่านจะบอกว่าผ่านจุดสุดยอดก็คงไม่ได้ อาจจะยังขาดความมุ่งมั่นอยู่เพราะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องที่น่าติดตามมากๆว่าเกรแฮมพอตเตอร์จะทำได้ไหมอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยแล้วคุยกันหลังเกมจะมาเจอกันอย่างนี้เรื่อยๆวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ